สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ ให้ทุกท่านให้เพื่อนๆดูว่าผมสั่งอุปกรณ์จาก ออนไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเซตนะครับเป็นเซตอันนี้300กว่าชิ้นนะครับเป็นเงินไม่ถึง100 บาทรวมค่าส่งก็100 บาทนิดๆนะครับ เขาเรียกท่อหดความร้อนนะครับแต่นับชิ้นมาก็ เอาอันเล็กนี่มาเยอะเหลือเกิน นะครับก็คงไม่ได้จะใช้ประโยชน์นะครับใช้ประโยชน์ก็คือไอ้ตัวใหญ่ๆเนี้ยแล้วก็ตัว เท่านี้ที่ว่าจะใช้กับในการเชื่อมต่อสายไฟ กับอุปกรณ์ต่างๆอันนี้มันก็เป็นลักษณะเป็นฉนวนป้องกัน เขาเรียกไฟรั่วไฟนั้นได้นะครับ แต่ที่ผมมา ประยุกต์ใช้นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆก็คือนี่ฮะ เอามา ป้องกัน การหักขาดของสายไฟสายชาร์จโทรศัพท์เนี่ยผมทำนะครับผมทำ2เส้นนะครับ ก็ใช้ขนาดที่มันสวมเข้ามาพอดี ผมใช้ตัวขนาดนี้นะฮะอันนี้ก็ตัดครึ่งฮะตัดครึ่งนึง นะฮะจะได้2อันพอดี อันนี้เป็นสีแดงอันนี้เหลือแต่สีดำละเพราะว่าใช้บริการเยอะทำให้ญาติให้พี่น้องเยอะแยะไปเลยทำให้ทุกคนเลย ปัญหาคืออยู่ตรงนี้แล้วพอตรงนี้หักขาดก็ใช้เทป พันสายไฟมาพัน สักพักก็หักงอก็ต้องซื้อใหม่ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ก็สามารถป้องกันยืดอายุได้สายชาร์จผมก็มาทำตรงนี้ด้วยฮะตัวที่เสียบกับอะแดปนี่ฮะตรงนี้ เราก็ใช้ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ที่ใหญ่ขึ้นนะฮะตรงนี้ นะครับมาสวม อันนี้ก็ตัดครึ่งนะครับ แต่อันนี้มีพ่วงมาอีกตัดครึ่งมาถึงนี่แล้วผมก็เสียบจากข้างปลายไปอีกตัวเล็กลงมามาเชื่อมแล้วก็มายึดอีกที มันจะแข็งแรงครับทุกท่าน มันก็จะยืดอายุการใช้งานของเราไปได้อีกนานนะครับอันนี้คือสายชาร์จนะครับ ก็ทุกท่านก็ลองเอาไปทำดูแต่ว่า มันทำได้หลายอย่างครับพอดีผมก็เกิดไอเดียว่าผมซื้อแว่นตามาแล้วก็มีปัญหาตรงที่ขาแว่นเนี่ย ขาแว่นตรงนี้ ก็คือว่ามันเสื่อมมันเป็นยางเสียบเข้ามาพอเราสวมไปนานๆตรงนี้ก็จะหลุด ใช้กาวอะไรติดก็ไม่อยู่กาวร้อนกาวอะไรทุกอย่างไม่อยู่ละ ก็เลยต้องทิ้งไป นะทิ้งไป ผมก็เลยใช้ตรงนี้นะครับมาประยุกต์มาใส่ตรงนี้ ทำไปทำมาว่าจะทำสีเดียวก็กลายเป็นรูปธงชาติเยอรมันไปเลย นะฮะ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบอันนี้ก็ใช้ได้ครับดีกว่าเราไปทิ้งแว่นตาสายตาเราตัดมาแล้วก็รู้สึกว่ามีราคาแพงสายตาก็ยังไม่ไปไหนก็โอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่อันนี้ก็เลยมานำเสนอกับเพื่อนๆกับทุกท่าน ให้ได้ดูว่าถ้าใครอยากจะ เอาไปประยุกต์นะครับ ท่อหดความร้อนตรงนี้ก็โอเคครับเซตนี้ผมซื้อมาก็100 กว่าบาทรวมค่าส่ง ก็มีหลากหลายเขาก็ให้เลือกว่า50ชิ้น แล้วก็ประมาณ100กว่าชิ้น300ชิ้นมีถึง700ชิ้นนะครับกล่องก็จะมาเป็นเซตอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมสั่งมาแค่300ก็คงใช้ไม่หมดแต่คงตัวเล็กเนี่ยคงไม่ได้ค่อยใช้ ที่ใช้ประโยชน์ก็คงตัวใหญ่ๆแล้วก็เกี่ยวกับ เชื่อมต่อสายไฟนะครับทุกท่านอันนี้ก็ เอาสิ่ง คิดว่าราคาไม่แพงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกับทุกท่านนะครับมานำเสนอ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามขอบคุณครับ